สัจจะปริทรรศน์ตอนที่ สิบเอ็ด ชีวิตสองด้านณอจลาภูมิ ปริศนาแห่งนิพพานที่ไม่ยึดมั่น เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง ชีวิตสองด้านณอจลาภูมิ ปริศนาแห่งนิพพานที่ไม่ยึดมั่น มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อก้าวไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด บนแผนที่การเดินทาง สิบ ขั้นสู่พุทธภาวะ เราได้ติดตามการเดินทางของพระอริยโพธิสัตว์ ที่ได้บำเพ็ญบารมี และขัดเกลากิเลสอย่างละเอียด จนผ่านพ้นภูมิทั้งเจ็ดมาแล้ว บัดนี้ท่านได้เดินทางมาถึงประตูบานที่สำคัญที่สุด ประตูที่จะนำท่านไปสู่ภูมิที่แปด ซึ่งมีชื่อว่าอาจลาภูมิ อันหมายถึงภูมิที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว การบรรลุถึงภูมินี้ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งปฏิวัติ ที่ทำให้สถานะของพระอริยโพธิสัตว์ แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง และเป็นจุดที่ปริศนาเรื่องนิพพานที่ไม่ยึดมั่นได้บังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ณอจลาภูมินี้เอง พระอริยโพธิสัตว์ ได้บรรลุถึงสภาวะที่จิตของท่านดำรงอยู่ในศูนยตาอย่างสมบูรณ์และต่อเนื่อง เปรียบประดุจมหาสมุทรที่สงบนิ่ง ปราศจากแม้แต่ริ้วคลื่นที่ละเอียดที่สุด ในภูมิที่ผ่านมา ท่านยังคงต้องใช้ความพยายามในการเข้าถึงศูนยตา แต่ณภูมินี้ การหยั่งรู้ในความว่าง ได้กลายเป็นธรรมชาติของท่าน ท่านไม่ต้องพยายามอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ กิเลสที่ละเอียดที่สุด ที่ยังอาจเกิดขึ้นได้ในระดับจิตไร้สำนึก ก็ได้ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง ท่านได้หลุดพ้นจากอำนาจของกรรมโดยสมบูรณ์ การเวียนว่ายตายเกิดของท่านต่อจากนี้ไป จึงมิได้เป็นไปเพื่อชดใช้กรรมอีกแล้ว หากแต่เป็นไปเพื่อทำงานแต่เพียงอย่างเดียว นี่คือจุดที่สภาวะชีวิตสองด้านได้ปรากฏขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ และเป็นที่มาของคำว่า นิพพานที่ไม่ยึดมั่น ด้านหนึ่ง ด้วยอำนาจแห่งมหาปัญญา จิตของท่านได้ถึงฝั่งนิพพานแล้วอย่างแท้จริง ท่านได้บรรลุถึงความสงบ ความว่าง และความอิสระ ในระดับที่ไม่แตกต่างไปจากพระอรหันต์ผู้เข้านิโรธสมาบัติ จิตของท่านได้พักผ่อนอยู่ในบ้านอันเกษมสารแล้ว แต่อีกด้านหนึ่ง ด้วยอำนาจแห่งมหาปณิธาน และมหากรุณา ท่านได้เลือกที่จะยังคงปรากฏกายอยู่ในสังสารวัฏ การเกิดของท่านต่อจากนี้ไป จึงเป็นการเนรมิตกาย ดุจดังนักแสดงที่สวมบทบาทต่างๆ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ยังคงหลงอยู่ในโรงละครแห่งความทุกข์ การกระทำทั้งปวงของท่านจึงไม่ได้เกิดจากกิเลสหรือกรรม หากแต่เกิดขึ้นจากอุบายโกศล คือปัญญาอันแยบคายที่มุ่งโปรดสัตว์แต่เพียงอย่างเดียว ให้เรานึกถึงอุปมาเรื่องดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นั้น โดยธรรมชาติของมันก็เพียงแต่ดำรงอยู่ ส่องสว่างและให้ความอบอุ่น มันไม่ได้มีความจงใจที่จะไปส่องสว่างให้กับต้นไม้ใดโดยเฉพาะ แต่แสงสว่างและความร้อนของมัน ก็ได้ให้ชีวิตและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งทั้งปวงไปเองโดยธรรมชาติ ฉันใดก็ฉันนั้น พระอริยโพธิสัตว์ผู้บรรลุอจลาภูมิ จิตของท่านดำรงอยู่ในศูนยตาดุจดวงอาทิตย์ แต่การกระทำของท่านที่ปรากฏออกมาทางกายและวาจา ก็ได้โปรดประโยชน์แก่สรรพสิ่งทั้งปวงไปเองโดยอัตโนมัติ ดุจดังแสงที่สาดส่องออกมา ดังนั้น การพายเรือในสังสารวัฏของท่านในภูมินี้ จึงไม่ใช่การพายเรือของคนที่ยังเปียกน้ำ หากแต่เป็นการพายเรือของผู้ที่ยืนอยู่บนเรืออย่างแห้งสนิท เป็นผู้ที่ควบคุมเรือได้อย่างสมบูรณ์ และมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือการนำพาผู้ที่กำลังจมน้ำให้ขึ้นมาสู่ความปลอดภัยบนเรือลำเดียวกัน นี่คือที่สุดแห่งการหลอมรวมระหว่างปัญญาและความกรุณา ที่แสดงให้เห็นว่า นิพพานที่แท้จริงมิใช่การหลีกหนีไปจากโลก หากแต่คือการกลับมารับใช้โลกด้วยหัวใจที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ บัดนี้เราได้ไขปริศนาแห่งนิพพานที่ไม่ยึดมั่นได้อย่างกระจ่างแจ้งแล้ว ซึ่งนี่คือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของพระอริยโพธิสัตว์ แล้วเป้าหมายสูงสุดที่ท่านเหล่านั้นกำลังมุ่งไปสู่ นั่นคือสภาวะแห่งพุทธภาวะนั้น มีความยิ่งใหญ่ไพศาลเพียงใด ในวาระต่อไป เราจะมาทำความเข้าใจในสภาวะแห่งการเป็นพุทธะอย่างสมบูรณ์ ผ่านหลักคำสอนเรื่องตรีกาย หรือพระวรกายทั้งสาม ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพจักรวาลวิทยาของมหายานได้ครบถ้วนขึ้น ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร